ตอนนี้ถือได้ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ยกให้เป็นคณะหมอร้องหมอลำอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้พี่น้อง เป็นหยังว่าติ ตอนนี้ข่าวช่องดังข่าวช่องใหญ่หลายช่องด้วยกัน ได้มีการหันมาทำข่าวของวงสาวน้อยพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่พี่น้องนะคะ ล่าสุดนะคะ สำหรับเพจเรื่องเล่าเช้านี้พี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ซึ่งนะคะ สำหรับโพสต์นี้ทำให้ FC สาวน้อยเพชรแพงหลายคนเข้ามาคอมเมนต์อย่างสนั่นนะคะ สำหรับทางด้านเพจเรื่องเล่าเช้านี้พี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า ใครจะกล้ามานั่ง เหล่าแม่ยกแฟนคลับแห่ปูเสื่อจองพื้นที่รอชมคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งจะมาทำการแสดงในวัดประชานิมิตร อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยต่างมาจับจองพื้นที่ตั้งแต่เช้า ซึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊กทิติมา คำซื่อตรงนะคะ โพสต์ภาพเสื่อที่ใช้จับจองเต็มพื้นที่ และป้ายข้อความแสดงตัวตน ที่ถ้าใครอ่านคงไม่กล้าเข้ามาแทรกที่พี่น้อง นี่ ทางด้านเพจเรื่องเล่าเช้านี้ เพิ่นก็ได้มีการลงข่าวในลักษณะแบบนี้พี่น้อง และเพิ่นก็ยังได้มีการนำรูปเสื่อที่ FC หลายคนพากันจองไว้นะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะว่าแต่ละคนเพิ่นจองไว้ เพิ่นเขียนไว้ว่าจั่งใดแน่นะคะ นี่ผู้นี้ว่านะคะ มุมเด็กวัด ไผย้ายได้เป็นกำแพงวัดอย่าเด้อพี่น้องนะคะ แล้วก็ทางด้านเพจเรื่องเล่าเช้านี้ก็ได้มีการใส่แคปชั่นนะคะว่า ใครจะกล้ายุ่งนะคะ ส่องเทคนิคการจองหน้าฮ้านพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะว่าผู้ใดจองว่าในลักษณะจั่งใดแน่ นี่ผู้นี้ว่ากรรมการวัดพะนะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาสะออนนะคะ นี่ผู้นี้ว่า เมียผู้ใหญ่หมู่ 6 ห้ามย้ายนะคะ โอ้ย พี่น้องมีหลากหลายคน ห่าลางคนว่า เมียน้อยบอสโจคนที่ 1 เมียน้อยบอสโจคนที่ 10 ห่าลางคนก็ว่า ผัวน้อยซ้อนุช ห้ามย้ายเด็ดขาดนะคะ โอ้ย คือว่าหลายคนสิมีคำคมของแต่ละคนในการจองสาดจองเสื่อ โดยที่ใครก็ตามที่ได้มาอ่านพี่น้อง เพิ่นบ่กล้าเข้ามายุ่ง และเพิ่นก็บ่กล้ามาแทนที่อย่างแน่นอน นี่ก็ถือว่าเป็นความน่ารักของ FC ของทางด้านวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง พากันมาจองเสื่อไว้ตั้งแต่เช้านะคะ ย้านเจ้าของบ่มีหม่องนั่ง แล้วก็บ่หนำซ้ำได้เขียนข้อความกำกับไว้ด้วยซ้ำพี่น้องนะคะว่า ห้ามย้าย อย่าย้าย คันย้ายสิเป็นจั่งซั้นสิจั่งซี้นะคะ นี่เป็นจั่งใดนะคะ ถือว่าเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่เฮาได้เห็นหลายที่สุดนะคะ ของคณะหมอร้องหมอลำ ก็สิเป็นวงสาวน้อยแหละพี่น้อง สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหน ต้องยอมรับเลยนะคะว่า FC แฟนคลับไปให้การต้อนรับอย่างเหนียวแน่น แล้วก็หลายคนส่วนมากเดินทางไปจองสาดปูสาดไว้ตั้งแต่เช้าพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ทันได้ตั้งฮ้านอยู่ บ่ทันได้ตั้งเวทีอยู่พี่น้อง แต่ว่าสำหรับ FC เพิ่นอดบ่ไหวนะคะ เพิ่นได้เห็นบรรยากาศแต่ละมื้อแต่ละคืนแล้วนะคะว่าคนอาญะคนเต็ม เพิ่นก็เลยย้านเจ้าของบ่มีหม่องนั่ง เลยนี่ล่ะ มาปูสาดไว้ตั้งแต่เช้าพี่น้อง แล้วก็เขียนข้อความกำกับไว้อย่างดี ห้ามย้ายนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆ ของ FC วงสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องนะคะ ถือว่าบ่แม่นเพียงแค่ข่าวช่องนี้ และบ่แม่นเพียงแค่ว่าข่าวนี้พี่น้อง มีอีกหลากหลายช่องด้วยกันนะ ที่ว่าสิลงข่าววงสาวน้อยเพชรแพงนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางช่อง 7 นะคะ แล้วก็อมรินทร์ทีวีนะคะ ซึ่งสำหรับช่องอมรินทร์ทีวีนี่นะคะ ปกติเพิ่นบ่ได้มาลงข่าววงสาวน้อย เพิ่นบ่ได้มาลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าช่วงหลังๆ มานี้นะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่า เพิ่นหันมาลงข่าว เพิ่นหันมาทำคลิปนะคะ ของวงสาวน้อย เพราะว่าตอนนี้ใครก็ตามที่ว่าได้ทำข่าวเกี่ยวกับวงสาวน้อย หรือว่าได้ทำข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จะมียอดวิวนะคะ สิมียอดกดไลค์กดแชร์นี่หลายมากๆ พี่น้อง ก็ต้องยอมรับในตรงจุดๆ นี้นะคะ แล้วก็บ่น่าเชื่อพี่น้องว่าวงสาวน้อยจะมาไกลขนาดนี้ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ ทำให้อะไรหลายๆ อย่างในวงเปลี่ยนไปพี่น้อง ต้องยอมรับอีหลีในตรงจุดๆ นี้ หลายคนก็พากันว่าไม่น่าเชื่อว่าเด็กน้อยคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยน จะเข้ามาพลิกอะไรหลายๆ อย่างในของวงสาวน้อย ในวงสาวน้อยพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงพี่น้อง แล้วก็สำหรับในวันที่ 12 พี่น้อง สำหรับในวันที่ 12 ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ มื้อนี้ก็วันที่ 11 แล้ว มื้ออื่นก็วันที่ 12 นะคะ สำหรับ FC ตอนนี้ในมื้อนี้นะคะ ก็ได้เดินทางไปอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายคนด้วยกัน สำหรับทางด้านพ่อเอกนะคะ หรือว่าสิเป็นคนที่อยู่หม่องหั้น เพิ่นก็เตรียมสถานที่นะคะ เตรียมสถานที่ลานกางเต็นท์ให้สำหรับ FC นะคะ ที่สิเดินทางไปร่วมงานนำนะคะ ถือว่าลานใหญ่ลานกว้างอยู่พี่น้อง แล้วก็เชื่อว่าสำหรับ FC จะเดินทางไปทำบุญหลายต่อหลายคนนะคะ ถือว่าเป็นอิหยังที่เฮาได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าหลายคนนะคะ อยากสิเดินทางไปร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ถือว่าน้องนี่เป็นขวัญใจมหาชนจริงๆ นะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะคะ ก็อย่าลืมเดินทางไปร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ สำหรับในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่ทางสถานที่ทุกอย่างก็คงสิเรียบร้อย ใกล้สิเรียบร้อยเบิดแล้วล่ะพี่น้องนะคะ ก็เหลือตั้งแต่อีกบ่หลายอย่างนะคะ สำหรับทางด้านบ่าวโทนคนเลี้ยงแบ้นะคะ ก็ได้มีการอัปเดตสถานที่อยู่เรื่อยๆนะคะ เฮาก็ได้เห็นแล้วก็นี่ล่ะ โอ้ย ได้เห็นป้ายแบบใหญ่นะ เชื่อว่า FC หลายคนได้เห็นป้ายแล้วก็สิพากันขนลุก แล้วก็พากันดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ว่าจากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ว่าบ่เคยมีบ้านหลังใหญ่แบบนี้นะคะ บ่เคยมีรถตู้แบบนี้เป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าจนมาถึงทุกวันนี้ถือว่าน้องทำได้นะคะ ถือว่าเก่งมากๆ หลายคนก็พากันสะออนนะ แล้วก็สำหรับในวันพรุ่งนี้พี่น้องทางด้าน FC สิได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งใส่เสื้อสีขาว ซึ่งสำหรับเสื้อตัวนี้ถือว่าเป็นเสื้อที่อุ๋งอิ๋งใส่ไปออดิชั่นวันแรกกับบอสโจ สำหรับในวันที่ 14 นี้ก็สิถือว่าเป็นการครบ 1 ปีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ สำหรับมื้ออื่นนี้เชื่อว่า FC หลายคนจะต้องน้ำตาไหลที่ได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งใส่เสื้อสีขาว แล้วก็หลายๆคนก็ว่าอยากจะให้น้องทำผมลักษณะเดียวกันกับวันที่มาออดิชั่น ก็ต้องมารอเบิ่งพี่น้องนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าเชื่อว่าสำหรับมื้ออื่นนี้สิมีหลายคนน้ำตาไหลอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับมื้ออื่นก็ถือว่าเป็นมื้องานใหญ่นะพี่น้องเนาะนะคะ อย่าลืมเดินทางไปร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ สำหรับสถานที่จอดรถคันหารถมันหลายเกินไปอีหลี ทางด้านพ่อเอกก็ได้เว้าแล้วนะคะว่าสิให้ไปจอดอยู่วัด แล้วก็สำหรับคนที่ว่ามาหลายเกินไปนะคะ ตอนคือว่าสิให้ไปอยู่วัดคือกันพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็นแผนสำรองของทางด้านพ่อเอกนะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะ อย่าลืมเดินทางไปร่วมทำบุญกับน้องหลายๆนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ